เราเกิดมาเพื่ออะไร เมื่อตอนเราเป็นเด็กเรากล้าคิด กล้าฝัน แต่พอเติบโตขึ้นเราถูกสอนให้อย่าเพ้อฝันมาก ให้อยู่กับความเป็นจริง จนเราต่างติดกับพื้นที่สบายใจ จนทำให้เราทิ้งศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ของตัวเองให้สูญเปล่า ได้เวลาแห่งการตัดสินใจเพื่อออกแบบและสร้างชีวิตเพื่อไปให้ไกลสุดศักยภาพเท่าที่จะไปได้
กว่า เจ็ด ปีที่ผ่านมา เอส ซี เอ็ม ได้ดำเนินธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์จริงใจยุติธรรม โดยคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยหลักธรรมาภิบาลที่ดีในการสร้าง Wellness and Well-being Community ชุมชนที่เต็มไปด้วยผู้คนที่มีสุขภาพที่ดีและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เอส ซี เอ็ม จึงได้ทุ่มงบลงทุนกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท ในการสร้างโรงงานผลิต เอส ซี เอ็ม Innovative เพื่อวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบครบวงจร เพื่อรองรับการเติบโตในประเทศและต่างประเทศอีก หก ประเทศ คือประเทศเมียนมา ลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย และประเทศสิงคโปร์ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นว่าเราจะมีสุขภาพที่ดีและมีคุณภาพชีวิตที่ดีร่วมไปกับ เอส ซี เอ็ม
เริ่มต้นจากการค้นหาแรงบันดาลใจ สัมผัสให้ถึงคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ในตัวเรา จนไปถึงการมีพลังแห่งการสร้างชัยชนะในชีวิต มาร่วมเป็นหนึ่งเดียว กับองค์กรแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนไปด้วยกันกับ เอส ซี เอ็ม ที่นี่เป็นที่ที่คุณสามารถค้นพบและสร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการ
ที่ผ่านมา เอส ซี เอ็ม สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนจำนวนมากมาย ภายใต้วัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้และการสร้างแรงบันดาลใจ จนทำให้ผู้คนเข้าถึงศักยภาพอันยิ่งใหญ่แห่งตน และนำพาพลังทั้งหมดไปเปลี่ยนแปลงชีวิตในระดับที่ออกแบบและสร้างชีวิตตามแรงปรารถนาให้เป็นจริงได้ มาร่วมกันสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ต่อยอดความสำเร็จด้วยกันกับ เอส ซี เอ็ม เพื่อบรรลุเป้าหมายแห่งชีวิตร่วมกัน
แรงจูงใจคือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยในการขับเคลื่อนและนำพาผู้คนไปสู่ความฝันด้วยความมั่นใจในตัวเอง ที่กล้าจะเป็นผู้นำและใช้เป็นเข็มทิศนำพาชีวิต ควบคู่กับนวัตกรรมที่เปรียบเสมือนเครื่องมือ ที่ช่วยผลักดันให้ชีวิตประสบความสำเร็จในสิ่งที่ลงมือทำทุกคนล้วนมีความกล้า แต่จะมีสักกี่คนที่กล้าจะเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นเพื่อสร้างพลังแห่งชัยชนะในการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนและโฟกัสกับเป้าหมายนั้นทำอย่างจริงจังสม่ำเสมอ จนได้ผลลัพธ์แห่งความสำเร็จ เรากำลังเรียนรู้ไปด้วยกัน และกล้าที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโลกให้ดียิ่งขึ้น โดยการดูแลผู้อื่น ทำให้ดีที่สุดในทุกช่วงเวลาสำหรับทุกคน Success More แรงบันดาลใจที่เปลี่ยนชีวิตคุณ